สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์มินิฮาร์ดนะคะ เซลล์น้องใหม่ของสมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ศูนย์รวมรถมากกว่า เก้าสิบ คันนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปดูรถนะคะ ที่ราคาผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จะมีรถอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นคันนี้เลยเป็น Mitsubishi Triton นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะก็จะผ่อนสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเป็นปีที่มันใหม่ขึ้นนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดพัน ปลายๆนะคะคันนี้ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลยค่ะ คันต่อไปนะคะก็จะเป็นคันนี้เลยเป็น Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท คันนี้นะคะถ้าผ่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้อีกเช่นกัน ค่ะนี่นะคะก็เป็นเพียงรถส่วนหนึ่งของทางเต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ออกรถที่นี่ เราจะช่วยผ่อน สิบ เดือนนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ และเต็นท์ของเรานะคะก็จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันก็คือตะคำเองก็คือที่นี่นะคะ แล้วก็มีที่ท่าเรือและก็ท่าม่วงนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ